หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าชายแดนไทยลาวกัมพูชา ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และกะจังหวัดยโสธรค่ะ นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย เป็นประธานเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าชายแดนไทยลาวและกะกัมพูชา ที่โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ โดยมีประธานหอการค้า รองประธานหอการค้า หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และกะผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และกะยโสธรเข้าร่วมงานค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการค้าตามแนวชายแดน เพื่อเพิ่มมูลค่าการส่งออกให้มีจำนวนหลายขึ้นค่ะ และก็เป็นการส่งเสริมการค้าการลงทุนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ และก็เป็นการซอยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 มาโดนกว่า 2 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งที่ประชุมเพิ่นก็ได้เร่งรัดให้มีการเปิดด่านถาวร แล้วก็จุดผ่อนปรนตามชายแดนด่านช่องเม็กค่ะ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย แล้วก็จุดผ่อนปรนบ้านยักษ์คุ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพิ่นยังได้เร่งรัดให้เปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ให้ยกระดับเป็นจุดผ่านแดนถาวร รวมไปถึงจุดผ่อนปรนการค้าบ้านยักษ์คุ ให้ยกระดับเนี่ยเป็นจุดผ่านแดนถาวรคือกันค่ะ แล้วก็การขออนุญาตนำเข้ามันสำปะหลังเส้น ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี อีกทั้งเร่งรัดให้การสร้างถนนทางลงไปยังแพขนานยนต์เนี่ยที่บ้านปากแซง อำเภอนาตาลนำพี่แนน
ค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าตามแนวชายแดน แล้วก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แก่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนี่แหละค่ะ แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยเฮ็ดให้มีรายได้มีงานทำ
ค่ะ
ส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นไปตามลำดับนำค่ะ
แม่นค่ะ คันมีการเปิดชายแดนเนาะ เปิดการค้าการลงทุน เปิดให้มีการ เพิ่นว่าหยัง เอาออกเอาเข้านี่แหม
เป็นการ
ส่งออกนำเข้า
แม่น
เออ นั่นแหละ เพิ่นว่ามันก็สิกระตุ้นเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งค่ะ
แม่น เฮ็ดให้เศรษฐกิจเฮาดีขึ้นโดยไวเนาะ
แม่นค่ะ
เอา